สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เรามีของเด็ดมารีวิวกันนั่นก็คือ Red Hawk Air Pistol ปืนลมที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในกลุ่มมือใหม่และผู้ที่ชื่นชอบการยิงเป้า ด้วยดีไซน์ที่แข็งแรงระบบภายในที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาดูกันครับว่าปืนรุ่นนี้มีอะไรดีบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวบอดี้ของ Red Hawk Air Pistol ทำจากโลหะคุณภาพสูงผสมกับโพลิเมอร์แข็งแรงทำให้เวลาจับแล้วรู้สึกมั่นคงไม่สั่นมือ การออกแบบจับ grip มีพื้นผิวที่ช่วยให้มือไม่ลื่นแม้จะยิงต่อเนื่องเป็นเวลานาน ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญสำหรับมือใหม่และมือเก่าที่ต้องการความมั่นคงในการเล็ง ตัวลำกล้อง บาเรล มีความตรงและแข็งแรงช่วยให้การยิงแม่นยำมากขึ้น สำหรับระบบภายใน Red Hawk Air Pistol ใช้กลไกสปริงพลังงานอัดอากาศ สปริงพิสตัน ซึ่งเป็นระบบเรียบง่ายและทนทาน ไม่ซับซ้อนเหมือนปืน CO2 ทำให้ดูแลรักษาง่ายแค่ทำความสะอาดและหล่อลื่นชิ้นส่วนภายในเป็นระยะก็เพียงพอแล้ว กลไกนี้จะอัดอากาศแล้วปล่อยให้ลูกกระสุน เพลเลต เคลื่อนที่ด้วยแรงเหมาะสมทำให้แรงยิงคงที่และแม่นยำการใช้งานระบบนี้ยังช่วยให้ลดปัญหาชิ้นส่วนสึกหรอเร็ว เรื่อง trigger ของ Red Hawk Air Pistol ถือว่ากำลังดีไม่แข็งหรืออ่อนเกินไปทำให้ควบคุมการยิงได้ง่ายและปลอดภัย มีระบบ safety ป้องกันการยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังต้องปรับตัวกับแรงสปริงของปืน ระบบนี้ช่วยให้การยิงมั่นใจและปลอดภัย มาดูประสิทธิภาพกันบ้าง Red Hawk Air Pistol มีแรงยิงที่เพียงพอสำหรับการฝึกซ้อมหรือยิงเป้าในระยะใกล้ถึงกลาง โดยเฉพาะการยิงที่ระยะ 10-15 เมตรแม่นยำดีมาก หากใช้ลูกกระสุนคุณภาพสูงการยิงต่อเนื่องไม่กระจัดกระจายมาก เสียงปืนไม่ดังจนเกินไปจึงเหมาะกับการฝึกในบ้านหรือสนามยิงเล็กๆ ระบบ recoil ควบคุมได้ง่ายทำให้เล็งครั้งต่อไปสะดวกและแม่นยำ เรื่อง balance น้ำหนักถือว่าเหมาะสม น้ำหนักไม่เบาหรือหนักเกินไปทำให้สามารถถือและยิงได้นานโดยไม่เมื่อยมือ การจัดวางชิ้นส่วนและความสมดุลของปืนช่วยให้ยิงนิ่งและคุมทิศทางลูกกระสุนได้ง่าย สรุปแล้ว Red Hawk Air Pistol เป็นปืนลมที่เหมาะสำหรับทุกคนตั้งแต่มือใหม่ที่อยากเริ่มฝึกซ้อม จนถึงผู้ที่ชื่นชอบการยิงเป้าเป็นงานอดิเรก ตัวปืนมีดีไซน์แข็งแรงระบบภายในเรียบง่าย แต่ทนทานแรงยิงเพียงพอ และแม่นยำและ balance น้ำหนักดีทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในกลุ่มปืนลมระดับเริ่มต้นถึงกลาง ถ้าคุณกำลังมองหาปืนลมที่ใช้งานง่าย ดูแลรักษาง่าย และยังให้ความแม่นยำดี Red Hawk Air Pistol คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม การยิงต่อเนื่องไม่เมื่อยมือและเหมาะกับการฝึกเล็งหรือทำกิจกรรมยิงเป้าในเวลาว่าง เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากรีวิวนี้ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง BIKERINSPIRE และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Red Hawk Air Pistol เราจะมีรีวิวอุปกรณ์อื่นๆ อีกมากมายในอนาคตเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ